ตีกันรัวๆแบบที่ไม่ต้องกลัวว่าฝ่ายตรงข้ามจะเปิดได้ trigger อะไรเลยนะ สมมติว่าเริ่ม turn มาแล้วเป็นสนามประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าน้องๆคนไหนเอาไปเล่นแล้ว สนามมันไม่ได้มีตามนี้เป๊ะก็ลองปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เลยนะ พอเข้า
Okay.
turn ปุ๊บ เริ่มต้น ride phase นะคะ พี่แอร์ก็จะใช้ความสามารถใบนี้เลยของวาเลออสนะคะ เมื่อเริ่มต้น ride phase สามารถ counter blast หนึ่งแล้วก็เลือกการ์ดคลื่นสีครามในชื่อจากมือ call ลงช่อง rear guard นะ แล้วใบนั้นจะบวก สองพัน แล้วเราจะได้จั่วหนึ่งใบ งั้นก็ counter blast หนึ่งเลย counter blast หนึ่งนะ แล้วพี่แอร์ก็จะ call ใบนี้ลงมาช่วย นายพลทหารเรือคลื่นสีครามกาเลอาส ตัวนี้จะบวก สองพัน จนจบ turn เลยนะ แล้วจะได้จั่วเพิ่มหนึ่งใบด้วย แล้วก็พอเข้า Stride Step นะคะ เราจะทำการ stride นะ โดยการทิ้งใบนี้ลงไป แล้วก็ stride เป็นใบนี้เลย มังกรจอมพลคลื่นสีคราม Flood Hazard Dragon นะคะ จากนั้นเราจะใช้ skill ฐาน stride ด้วย นี่วาเลออสเราจะใช้ทั้งสอง skill เลยนะคะ skill ที่สองก็คือ soul blast หนึ่งการ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ด เมื่อทำการ stride unit ที่มีคลื่นสีครามนะคะ ก็คือ stride เป็นใบนี้จะใช้ความสามารถนี้ได้นะ สามารถเลือก vanguard ของคู่แข่งหนึ่งใบจนจบ turn พลังของ unit นั้นจะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน และ unit นั้นจะไม่สามารถถูกเพิ่มพลังหรือลดพลังได้ นอกจากความสามารถของการ์ดนี้และ guardian เท่ากับว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเปิด trigger ได้ หรือมีความสามารถเพื่อนบวกพลังให้เพื่อนน่ะ จะไม่สามารถบวกพลังได้เลยนะ ฝ่ายตรงข้ามจะยืนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน การ์ดรัวๆเท่านั้น ใช้กับ guardian ได้เท่านั้นนะคะ ทีนี้ล่ะก็จะถึงคิวของเราตีรัวๆแล้ว เราก็แค่ soul blast ตัวที่มีคลื่นสีครามนะ soul blast ใบนี้ออกไป นี่ฝ่ายตรงข้ามจะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอด turn นี้นะคะ หวานหมูเล่าล่า เราจะมาตีกันรัวๆไปเลย มา ก็เซตสนามให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พี่แอร์เซตสนามเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นตีครั้งที่หนึ่งจะโจมตีด้วยใบนี้เลย ตัวนี้บอกว่า auto เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะ เราสามารถ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดหนึ่งใบที่มีคลื่นสีครามนะคะ แล้วก็จะได้รับความสามารถเมื่อ vanguard โจมตี ตัวเนี้ยจะบวกพลัง สองพัน และ stand unit นี้ แล้วก็ถ้าเป็นการโจมตีครั้งแรกก็จะ stand unit นี้ได้ด้วย ก็เท่ากับว่าตัวเนี้ย stand ขึ้นมาได้ถึง สอง รอบ ตีได้ถึง สาม รอบในใบเดียวเลย เป็นใบที่เก่งสุดๆเลยนะคะใบนี้ พี่แอร์ก็จะโจมตีไปเลย เมื่อกี้บวกให้ สองพัน ใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตีเข้า vanguard ไปเลยนะคะ ยังไม่จำเป็นต้อง boost ก็ได้นะ ก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตี vanguard แล้วเราก็ทิ้งการ์ดคลื่นสีครามหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เลือกทิ้งการ์ดคลื่นสีครามหนึ่งใบ แล้วก็ counter blast หนึ่ง อันนี้ก็ตีครั้งที่หนึ่งพอตีครั้งที่หนึ่งเสร็จปุ๊บตัวนี้จะ stand ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นการโจมตีครั้งที่สองเราก็จะโจมตีตัวเนี้ยไปเลยอ่ะคราวนี้ boost ก็ได้ นี่ก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วก็บวกเจ็ดพันก็เป็นหนึ่งหมื่นแปดพันตีครั้งที่สองนะคะ ต่อไปตีครั้งที่สามเราก็จะเอา vanguard ของเราโจมตีบ้างแล้ว ตีครั้งที่สาม ตีฟุ้ง พลังเป็นสองหมื่นหกพันสาม drive ตีครั้งที่สามไปเลย พอตีเสร็จปุ๊บ vanguard โจมตี ตัวนี้จะบวกพลังแล้วก็จะได้ stand ด้วย ตัวนี้จะบวกอีก สองพัน เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน แล้ว แล้วได้ stand ขึ้นมา นี้เราตีไป สาม รอบแล้วนะ นี้ก็เราก็แล้วก็ drive check ปกตินะคะ one first drive second drive third drive ปกติก็สมมติปาปา trigger ไป อันนี้ไม่ได้มีผลอะไรมาก ก็แล้วแต่ว่าน้องๆจะเช็คได้อะไรบ้างแล้วนะคะ นี่เราตีไป สาม ครั้งแล้วนะ ต่อไปตีครั้งที่สี่แล้วเอาตัวนี้ตีก็แล้วกัน ตัวนี้มีความสามารถสามารถตีจากแถวหลังได้นะคะ แล้วบวกพลัง สามพัน เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตีเข้า vanguard ได้ด้วย ก็ตีปุ้งไปเลย ตีครั้งที่สี่แล้ว และตัวนี้ตัวนี้บอกว่า เมื่อ rear guard ตีครั้งที่สี่นะ จะเกิด auto เราสามารถ counter blast หนึ่ง แล้วก็เลือกหงายการ์ดที่คว่ำอยู่บน G Zone ที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ ก็คือหงายตัวเดียวกันเนี่ยแหละ อันนี้พี่แอมสมมุติว่า ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะมี G Zone สามใบแล้วด้วย พอหงายตัวเองปุ๊บ เลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณสองใบอ่ะทำตาม step ไปเลย เลือกทิ้งการ์ดบนมือสองใบ อ่ะสมมติทิ้งการ์ดสองใบ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ของคุณที่มีคำว่าคลื่นสีครามโจมตีเป็นครั้งที่สี่ตัวเนี้ยจะสามารถ stand ได้และ drive ของ unit นี้จะลดลง สาม ก็จะ stand กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะ drive ลบสามไม่เป็นไร เพราะว่ามีความสามารถที่สองอยู่ เมื่อ จี บี สาม ตัวนี้จะได้ drive บวกหนึ่งนะคะ และ rear guard แถวหน้าทั้งหมดจะบวกใบละ สองพัน นะ ออกบวกให้เฉพาะคลื่นสีครามนะคะ ก็บวกไปเลยใบละ สองพัน แล้วก็มีความสามารถของตัวนี้ด้วย ตัวนี้บอกว่าถ้า vanguard ที่มีคลื่นสีคราม stand จะ stand ใบนี้ขึ้นมา ต่อมาก็ตีครั้งที่ห้าไปเลยก็ได้ จะได้ Drive Check หนึ่งครั้งนะคะ เผื่อมาปา trigger ให้ข้างๆได้ ตีครั้งที่ห้า แล้วก็ Drive Check ไป แล้วก็ตีครั้งที่หกนะคะ ตีครั้งที่หก ปุ่ง อันนี้ไม่มีความสามารถตอนตี แต่ว่าตัวนี้บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ตี vanguard ครั้งที่สี่หรือมากกว่า จะสามารถ retire แล้วก็จั่วการ์ดสองใบได้
Okay.
ก็ retire ได้จั่วสองใบนะคะ แล้วก็ตีครั้งที่เจ็ดปุ่ง บวกครั้งแรกก็เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวกครั้งที่สองก็เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็บวก continue เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บวก เจ็ดพัน ก็เป็น สองหมื่นสองพัน ยังไม่รวม trigger นะ นี่ก็จะตีได้เจ็ดครั้งนะคะ อ๋อ แล้วก็อีกนิดนึง เมื่อกี้พี่แอร์ลืม ตัวนี้ใน drop zone นะ ก็มีความสามารถด้วย เมื่อ vanguard ที่มีคำว่าคลื่นสีครามในชื่อการ์ด stand ด้วยความสามารถ เราสามารถนำใบนี้กลับขึ้นมือ ปิ้ง ถอด soul หนึ่งใบนะคะ อย่างนี้ turn หน้าเราก็เอามา stride ใหม่ได้นะ นี่ก็ตีทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะเปิด trigger มาใบแรกแล้วเราจะตีไม่เข้านะ เขาจะพลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอด turn นั้นเลย ด้วยความสามารถของวาเลออสนะคะ น้องๆก็เอาไปลองจัดเล่นดูได้นะ deck นี้จัดง่ายๆนะคะ ใช้แค่การ์ดจากชุด จี บี ที สิบสาม อันนี้น้องๆสามารถซื้อสี่กล่อง หรือว่าซื้อแยก clan Aqua Force อย่างละสี่ใบนะคะ แล้วก็ไปจัดคู่กับ ซี ดี สิบเก้า อันนี้นะคะ ใครอยากได้อะไรสามารถสั่งซื้อได้ที่ vg card shop ดอท คอม นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย